สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะ เดี๋ยวครูมีนจะพาหนูมาทำเฉลยงานที่หนูลอกหน้าที่2นะคะลูก นั่นก็คือเขียนคำตามภาพสัตว์ต่างๆนะคะพร้อมแล้วเราไปทำพร้อมกันเลยค่ะ หน้านี้นะคะลูก เดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์พร้อมกันก่อนนะคะ A ขอ E ยอนอเขียน คออำคำ ตออามอตาม พออาพอภาพ เขียนคำตามภาพนะคะ ข้อที่1รูปหนูใช่ไหมลูก หนูเขียนยังไงคะ เก่งมากเลย หอนออูหนู อย่าลืมเอานิ้วกั้นแล้วค่อยเขียนนะคะ หอนออูหนู ต่อไปลูกข้อที่2เป็นรูปปลา ปลาสะกดว่า ปลออาปลา จะต้องมีลอลิงอยู่ตรงกลางด้วยนะคะ ปลออาปลา ต่อไปข้อ3ลูก รูปไก่ ไก่สะกดยังไงคะ สระไอไม้มะลายกอไอไก่ไม้เอกไก่ สระไอไม้มะลายกอไอไก่ไม้เอกไก่นะคะ ต่อไปข้อ4ลูก เป็นรูปกวาง กวาง กวอางอกวาง กวอางอกวาง ต่อไปข้อ5เป็นรูปเสือ เสือสะกดยังไงคะ เอสออืออเสือ เอสออืออเสือ ต่อไปข้อ6ลูก รูปงู งูสะกดว่า งออูงู งออูงู ต่อไปข้อ7นะคะ เป็นรูปกบ กบสะกด กบกบ กบกบ และรูปสุดท้ายเป็นรูปเป็ดนะคะ เป็ดสะกดว่า เอปอไม้ไต่คูดอเป็ด เอปอไม้ไต่คูดอเป็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราไปเจอกันในใบงานนะคะ อย่าลืมเขียนเสร็จแล้วอ่านทบทวนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ